หมู
อ่ะผัดไทย
ไว้บ้าบี้อย่ามากิน
เออให้บอนนี่ให้บอนนี่
บ้าบี้มากินเนี่ย
เออให้บอนนี่บอนนี่ บอนนี่ของอันเนี้ยของชมาของบอนนี่คือผัดกะเพราหมูสับ
กิน กิน
หลบหลบ บาวนี่ ยำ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 กินหมดแล้ว
โอ้ย
ออกไปจ้าของเธอหมดแล้วออกไปของพี่บ้าง เอ็มม่าเอ้ยบาวนี่ให้พี่มั่ง
ของแกอะไรนะ
ผัดกะเพราหมูสับอ่ะผัดกะเพราหมูสับเอ็มม่า เฮ้ยอะไรมันกินไปไหม โอ้ยอ่ะผัดกะเพราหมูสับ
เสร็จแล้ว
เอ็มม่าทิ้งไปน้ำไปเลยเปลืองน้ำลายหมา
ผัดกะเพราหมูสับเสร็จแล้ว ย่ามันเที่ยง
เสร็จแล้ว
กินหมดแล้ว
เสร็จแล้วไป
กลับปิดกิจการ
ปิดกิจการยัง
ยัง
ยังเหรอ
ไปแล้ว